กันที่ข่าวนี้ครับในพื้นที่ของแม่ฮ่องสอนนะฮะทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับได้ลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่พื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนครับนายสันติป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน พร้อมรับฟังประเด็นต่างๆ แล้วก็ปัญหาต่างๆ และก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ด้วย เพื่อนำไปเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา และคณะผู้บริหารของกระทรวง โดยมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนทั้ง 8 จังหวัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านกีฬาในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมพร้อมเสนอแนะนำนะครับประเด็นการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนครับ
ทางคณะผู้ตรวจราชการก็ยังได้ติดตามผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณปี 2565 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน รับทราบแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมทั้งพิจารณาปรับปรุงแผนปฏิบัติการ พัฒนาการท่องเที่ยวภายในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวในระยะ 5 ปี ให้สอดคล้องและเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ